เออจ้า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 สวยงามเดี๋ยวมานี่เอาชน ถอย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  นะพบกับอาร์โตโต้หน่อยนะครับคลิปนี้มารีวิวรถ ดับเบิลยู แอล นะสเกลหนึ่งต่อยี่สิบแปดนะสำหรับตัวนี้ครับ อ่าตัวนี้นะของเขาอ่ะมันจะมีทั้งหมดหกรุ่นนะครับ ตัว เค เก้าหกเก้า ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวสไตล์รถแรลลี่ นะต่อไปนะ เค เก้าเจ็ดเก้า นะคะตัวนี้นะครับจะเป็นสไตล์แบบอ่า buggy นะตัวล้อจะเป็นแบบทางทางฝุ่นนิดหน่อยนะครับตัวนี้จะเป็นล้อ drift นะครับ ส่วน เค เก้าแปดเก้า นะสไตล์แรลลี่นะเป็นตัวล้อทางเรียบนะครับตัวนี้ทรงสไตล์บิ๊กฟุตนะครับก็เก้าสามเก้าแล้วก็เก้าสองเก้าก็จะเป็นสไตล์บิ๊กฟุตล้อโตเหมือนกันนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสไตล์ trucky นะฮะสองเก้านะครับเก้าเก้าเก้า หาตัวกล่องของเขาเป็นลักษณะอย่างนี้นะรีโมทคอนโทรลนะฮะมีโช้คหน้านะตัวล้อแล้วก็มีเพจล่างเป็นอลูมิเนียมนะครับ อ่าหนึ่งต่อยี่สิบแปด สองจุดสี่จิกสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ อ่าขับเคลื่อนสี่ล้อตัวรถที่เอามาโชว์อยู่นี้นะเป็นตัวรุ่นอ่า เก้าแปดเก้านะสไตล์แรลลี่นะครับนี่คือตัวรถของเขานะครับความยาวของตัวรถนะครับมันก็จะอยู่ประมาณ ดูจากระยะแล้วนะครับ ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด เซนนะครับ เมื่อเทียบกับรถกระป๋องแล้วก็เวทเดียวกับรถกระป๋องเลยนะฮะจับตัวนี้ครับ เลี้ยวเป็นระบบ servo นะฮะเดี๋ยวเราแกะดูด้านในนะครับ อ่าด้านในของตัวนี้นะครับจะให้แบตเตอรี่มาเป็นแบตเตอรี่อ่าสองเซลล์นะฮะ เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะเป็นแบตเตอรี่ LiPo นะครับอ่าข้างหน้าก็จะมีกันกระแทกนะฮะแล้วก็อ่า servo เลี้ยวจะอยู่นี่นะครับ นี่ล้อก็เป็นแบบนี้นะครับ speed control นะฮะ speed control จะอยู่ในเซตเดียวกันเลยครับ receiver นะครับ นี่ตัวล้อ <coughs> ด้านหลังมีสปริง นะมีโช้คสปริงอยู่ อ่าด้านล่างเพจอลูมิเนียมนะครับมอเตอร์น่าจะเป็นมอเตอร์หนึ่งสามศูนย์นะครับ มอเตอร์รอบจัดพรีเนียมเป็นพรีเนียมเหล็กนะครับ นี่ นี่คือชุดของตัวนี้นะครับรีโมทคอนโทรลที่ให้มาก็จะเป็นรีโมทตัวใหญ่แล้วนะฮะ ดับเบิลยู แอล ตัวนี้ นะนี่คือรีโมทคอนโทรลของเขา อ่าเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ราคาตัวนี้นะฮะ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับตัวเซตของ เก้าแปดเก้า นะครับ สเกลหนึ่งต่อยี่สิบแปด แล้วก็มีที่ชาร์จแบตเตอรี่มีอะไรสำรองให้นะครับ ภายในกล่องของเขา หาอยู่ชัดๆอีกทีหนึ่ง ท่านใดสนใจนะ สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ตอนนี้สินค้ามีของอยู่นะฮะสำหรับรุ่นนี้ครับ เข้ามาไม่เยอะ นะตัว เค เก้าแปดเก้า นะครับ ชอบรุ่นไหนก็สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ คนเยอะเกิน โอ้โห มันแรงอ่ะ โอ้ย ไม่หมุน ว้าว
น้ำพริกมือกาได้